นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือ S S นะคะ นี่คือ M ส้นพี่จะต้องลงมาอย่างนี้ ส้นจะต้องมาให้ถึง ไม่ถึงก็ต้องดึงเข้ามาให้ถึงค่ะ นะคะ มันจะพอดีเท้าตรงนี้ค่ะ อย่าให้มันไปเหลือนะคะ อย่าให้มันไปเหลือ มันเหลือมันก็เหลือนิดๆนะคะ นะคะ เหลือนิดๆ ไม่ให้จิกมาก แต่มันต้องนวดตรงนี้แล้วด้วย คือข้างหลังมันต้องแน่นนะคะ ส่วนลูกค้าที่ถนัดกับการไซส์ อ่า ใส่ไซส์ M เพราะว่าเคยซื้อกับตัวแทน ลูกค้าทุกคนที่เคยผ่านตัวแทนมา มักจะอ้างว่าตัวแทนให้พี่ M นะ ตัวแทนให้พี่ L แล้วเป็นยังไงคะ นี่คือเท้าเบอร์สามสิบเจ็ดครึ่งค่ะ หนูใส่สามสิบเจ็ดครึ่ง เนี่ย เท้าสามสิบเจ็ดครึ่งค่ะ เท้ายาวสองร้อยสามสิบห้าหรือยี่สิบสามจุดห้าเซนนะคะ อันนี้ S ค่ะ พอดีเป๊ะ แล้วเวลาใส่คัตชู ใส่ถุงน่อง หรือใส่ถุงเท้าพี่จะไม่เจ็บ แต่ถ้ามาเจอรองเท้าคู่ที่เป็น M พอดีเหมือนกันค่ะ เห็นไหม มันใส่ได้คาบเกี่ยว สามสิบเจ็ดครึ่ง สามสิบเจ็ดครึ่ง S กับ M แต่ปลายคุณจะเหลือ แล้วคุณก็ต้องมาทำอย่างนี้ หรือเวลาคุณใส่มันก็จะมาจิกอย่างนี้ คุณใส่คัตชูยังไงก็แน่น คุณต้องซื้อคัตชูใหม่ด้วยนะ ไม่ได้มีเงินอย่างเดียวนะ ต้องเตรียมเงินอีกคู่หนึ่งเพื่อซื้อคัตชู ไอ้คนที่คู่ที่ใส่อยู่แล้วเนี่ย ก็คือใส่ไม่ได้เลยนะ หรือต้องเลือกระหว่างว่าจะเลือกซื้อคัตชู หรือจะเลือกขว้างถุงเท้าทิ้ง เพราะตัวเองตัดสินใจผิดไซส์ และว่าการที่ใส่ถุงเท้าไม่กระชับไม่พอดี มันนวดไม่หมดค่ะ ข้างล่างมันไม่นวดค่ะ มันเหลือเห็นไหม มันเป็นถุงเนี่ย เนี่ย มันเป็นถุงค่ะ มันไม่ใช่ละ เพราะว่าเขาให้นวด ถุงเท้าซัมมิทเนี่ยนะคะ เป็นถุงเท้า compression garment ไม่ใช่ slim นะคะ คำว่า slim คือ slim leg พวกถุงเท้าที่ทำให้ขาเรียวขาเล็กเนี่ย มันไม่ใช่ compression garment เพราะว่าแรงกดมิลลิเมตรประหลอดจะไม่เท่ากัน อันนี้เป็น medical ค่ะ เป็นถุงเท้าเข้าข่ายแพทย์ทางเลือกค่ะ เราไม่อยากให้สูงมากนัก เราก็ย่นลงไปได้ค่ะ ย่นเขาลงไปได้ แล้วก็ล่นตรงนี้ไปได้เนี่ย ล่นลงไปได้ แต่ต้องสูงแค่ใต้เข่าเนี่ยค่ะ